ห้า ครั้งในการแข่งขันฟุตซอลเวิลด์คัพ อันดับ สอง ใน เอ เอฟ ซี ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ ปี สองพันแปด และ สองพันสิบสอง การเดินทางของช้างศึกโต๊ะเล็กสู่เวทีโลก จุดเริ่มต้นการแข่งขันฟุตซอลอย่างเป็นทางการในประเทศไทย เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ภายใต้ชื่อรายการ Bangkok Star Indoor Soccer หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และได้ต่อยอดมาสู่การเป็นฟุตซอลไทยลีกในปัจจุบัน รวมถึงรายการ เอฟ เอ คัพ และการแข่งขันสโมสรฟุตซอลชั้นนำระดับโลก หก สโมสร ที่ช้างได้เป็นผู้สนับสนุนหลักจัดขึ้นในไทย ซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้ไม่เกิดขึ้นง่ายๆ มีทีมสโมสรจากระดับโลก เช่น บราซิล สเปน รัสเซียเข้าร่วมแข่งขัน ซึ่งช้างได้เข้าไปมีส่วนร่วมเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จวบจนถึงปัจจุบัน และตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ฟุตซอลทีมชาติไทย ยังคงพัฒนา และสามารถยืนหยัดอยู่บนเวทีโลกได้อย่างต่อเนื่อง ThaiBev ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาวงการกีฬาไทยอย่างเต็มกำลัง เพราะเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทย ในตอนหน้าพบกับเรื่องราวของช้างกับลีกฟุตบอลไทยระดับอาชีพใน Chang Football Journey